สวัสดีครับ มีสินค้ามาแนะนำนะครับ HOTTA นะครับ ก็หนึ่ง หนึ่งซองใหญ่นะครับ เก้าสิบสอง บาทนะครับ ก็ข้างในจะเป็น สิบ ซองเล็กนะครับ ก็เช้าๆก็รับประทานน้ำขิงนะครับ ก็สดชื่นนะครับ อันนี้มาแนะนำสินค้านะครับ ช่วงนี้ก็ลดราคานะครับ สิบสอง สิบสอง นะครับ ราคา เก้าสิบสอง บาทนะครับ ก็อย่าลืมเก็บโค้ดนะครับ ข้างล่างนะครับข้างล่างอย่าลืมเก็บโค้ดนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดที่อยู่หน้าปกนะครับ ก็คืออาจจะเป็นแบบส่งฟรีนะครับแบบส่งฟรีนะครับ ก็จะเป็นของ โลตัส นะครับ ก็เป็นขายดีนะครับ สินค้าขายดีอันดับเก้านะครับ แล้วก็ตอนนี้ลดราคานะครับ แต่ว่าร้านอื่นเห็นก็ยังไม่ลดราคาเท่านี้นะครับ ก็เลยมาแนะนำนะครับ ผมก็จะซื้อไว้รับทานเองนะครับ ก็เลยมาแนะนำสินค้านะครับ ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ